เหตุการณ์เจ้าหน้าที่ทหารสหรัฐและนักบินรัสเซียพบ UFO และการสูญหายของต้นฉบับการเหยียบดวงจันทร์ครั้งแรก มีเหตุการณ์หลายอย่างที่เป็นปริศนาเกิดขึ้นบนโลก มีทั้งเรื่องที่มนุษย์ยังหาคำตอบไม่ได้ และมีทั้งเรื่องที่มนุษย์รู้คำตอบอยู่แล้ว แต่ต้องการปกปิดหรือต้องการบิดเบือนข้อเท็จจริง ก่อนอื่นต้องขอบอกถึงการทำคลิปของเราให้เข้าใจตรงกันก่อนว่า ทุกคลิปเป็นเรื่องที่เราค้นคว้าหาข้อมูลมานำเสนอ ทั้งในเว็บไซต์ของไทยและของต่างประเทศ ไม่ใช่เรื่องที่เรามโนหรือแต่งขึ้นมาเองทั้งสิ้น เรื่องที่นำมาเสนอเป็นเรื่องที่ยังเป็นปริศนา และยังไม่มีข้อเท็จจริงที่ชัดเจน มีความเป็นไปได้มากบ้างน้อยบ้าง ตามแต่มาตรฐานของแต่ละคน โดยมากจะมีความเป็นไปได้ 40-60% แต่ก็มีบางคลิปที่อาจจะมีความเป็นไปได้น้อยกว่านี้ มีความเป็นไปได้แค่ 5-10% แต่ก็เชื่อว่ายังมีความเป็นไปได้ ถ้าเราเห็นว่าเรื่องใดเป็นเรื่องที่ไม่เป็นจริง เป็นเรื่องโกหก หรือไม่มีความเป็นไปได้ถึง 100% เราก็จะไม่ทำเรื่องนั้น และเหตุผลที่เราไม่มีลิงก์อ้างอิง ก็เพราะเหตุมีกฎของ YouTube หากลิงก์ไปยังเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้อง หรือบางครั้งลิงก์ไปยังเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสม เช่นเว็บโป๊หรือเว็บการพนัน ช่องก็อาจถูกปิดได้ แต่เหนืออื่นใด เราเป็นเพียงผู้สนใจในเรื่องลึกลับเท่านั้น ไม่ใช่นักวิชาการหรือนักวิทยาศาสตร์ เราไม่ต้องการให้เรื่องราวในคลิปของเรา ใช้เป็นเรื่องอ้างอิงในเชิงวิชาการ ต้องการให้รับชมเพียงเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ปรากฏการณ์พบวัตถุลึกลับในอวกาศ เรื่องแรกที่จะนำเสนอก็คือ นักบินอวกาศรัสเซียพบวัตถุบินลึกลับ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2563 อีวาน วากเนอร์ นักบินอวกาศของรัสเซียได้เผยแพร่ภาพวิดีโอ ปรากฏการณ์แสงใต้เหนือทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งอยู่ขั้วโลกใต้ ในวิดีโอจะเห็นแสงสีเขียวลอยพาดผ่านเป็นแสงสว่างเรืองรอง จากนั้นไม่นานก็ปรากฏภาพของวัตถุลึกลับ ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน 5 ลำ กำลังบินผ่านไป วักเนอร์ระบุในทวิตเตอร์ที่เขานำวิดีโอมาเผยแพร่ว่า ดูเหมือนว่าวัตถุทั้ง 5 บินตามกันมา ในระยะห่างเท่าๆกัน เขาจับภาพวัตถุปริศนาได้ ขณะประจำการบนสถานีอวกาศนานาชาติ ซึ่งลอยอยู่ในวงโคจรโลก โดยได้ส่งวิดีโอไปยังองค์กรอวกาศสหพันธรัฐรัสเซีย หรือ Roscosmos เพื่อให้ตรวจสอบแล้ว คงต้องรอลุ้นผลการตรวจสอบว่ามันคืออะไรกันแน่ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 13 กันยายน ปี 2563 นักบินสหรัฐออกมาให้ข่าวกับผู้สื่อข่าวว่า เคยเผชิญหน้ากับ UFO เมื่อวันที่ 13 กันยายน ปี 2563 นาวาโท เดวิด ฟลาวเวอร์ อดีตนักบินขับไล่ของกองทัพเรือสหรัฐ เปิดเผยว่า เคยเผชิญหน้ากับจานบิน UFO มาแล้ว เป็นเวลาหลายนาที ที่บริเวณนอกชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย เมื่อหลายปีก่อน และวัตถุบินลึกลับแปลกประหลาดลำนี้ ได้เผชิญหน้ากับเขาโดยยากที่จะอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ได้ นาวาโทฟลาวเวอร์กล่าวต่อไปว่า ตนเห็นวัตถุบินลึกลับดังกล่าวที่มีรูปร่างยาวรี ราว 14 เมตร ในระหว่างการฝึกบินเมื่อหลายปีก่อน โดยเรดาร์ของเครื่องบินขับไล่สามารถตรวจจับวัตถุบินลึกลับได้ ทำให้ตนและเพื่อนนักบินคนอื่น บังคับเครื่องบินติดตามจานบิน UFO และประสบความสำเร็จในการบันทึกภาพวัตถุแปลกประหลาดในระยะใกล้สุดเพียงไม่กี่ร้อยเมตร แต่จากนั้นจานบิน UFO ก็เร่งความเร็วจนบินหายไปในชั่วพริบตา คลิปวิดีโอดังกล่าวรั่วไหลออกสู่สายตาประชาชนเมื่อปี 2560 ก่อนที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐออกมาเปิดเผยเรื่องจานบิน UFO เมื่อต้นปี คลิปดังกล่าวยังได้รับการยกย่องว่าเป็นคลิปจานบิน UFO ที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการค้นพบวิจัยเรื่อง UFO ขณะที่มีการเปิดเผยเรื่องราวการพบเห็น UFO มากขึ้นเรื่อยๆ ของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทหาร ทำให้มีคนสนใจเรื่องราวของวัตถุลึกลับ และมนุษย์ต่างดาวมากขึ้น ขณะเดียวกันก็มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับการปกปิดความลับของโครงการต่างๆที่ผ่านมา รวมทั้งเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ การพิชิตดวงจันทร์ ก้าวแรกของมนุษยชาติ ก็ถูกจับพิรุธได้หลายอย่าง แม้เวลาจะล่วงเลยมาหลายสิบปี ยานอพอลโล 11 ของสหรัฐอเมริกาที่สร้างประวัติศาสตร์ ส่งมนุษย์2คนแรกของโลกไปประทับรอยเท้าบนดวงจันทร์ ก็ยังคงถูกตั้งคำถามจากข้อกังขาต่างๆ นีล อาร์มสตรอง และบัซ อัลดริน สองมนุษย์อวกาศสหรัฐ ก้าวเท้าเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 2512 รัฐบาล องค์กรอวกาศนาซาถ่ายทอดสดภาพประวัติศาสตร์ดังกล่าวไปทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย แต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบก็คือ การถ่ายทอดครั้งนี้ต้องใช้กล้องโทรทัศน์ถ่ายภาพมาจากหน้าจอมอนิเตอร์ของนาซาอีกชั้นหนึ่ง ภายหลังจากโครงการอพอลโลสิ้นสุดลง ก็มีข่าวลือทำนองว่ารัฐบาลสหรัฐจัดฉากภารกิจเหยียบดวงจันทร์หวังต้มตุ๋นแหกตาชาวโลกผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีข่าวลือว่าเรื่องทั้งหมดถ่ายทำในสตูดิโอภาพยนตร์ เป็นการจัดฉากแหกตา 100% เพื่อแสดงแสนยานุภาพเหนือโซเวียต โดยข้อกล่าวหานี้มีการสนับสนุนจากสิ่งต่างๆที่ผิดปกติที่ปรากฏในภาพขณะเหยียบพื้นผิวของดวงจันทร์ และบางข่าวก็กล่าวว่าจัดฉากบางส่วนคืออพอลโล 11 นำอาร์มสตรอง อันดรีน และไมเคิลออกไปนอกโลกสู่ดวงจันทร์จริง แต่ไปได้แค่ครึ่งทาง จากนั้นช่างเทคนิคก็นำภาพในยานมาตัดต่อเข้ากับภาพเหยียบดวงจันทร์ที่ถ่ายในสตูดิโอเตรียมเอาไว้แล้ว แต่บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าทีมอพอลโล 11 ไปถึงพื้นผิวของดวงจันทร์จริง แต่นาซาเอารูปปลอมมาเผยแพร่ เพราะกลัวชาติคู่แข่งนำข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ไปใช้ สำหรับเหตุผลที่น่าฟังอีกข้อหนึ่งก็คือ รอยเท้าของนักบินอวกาศที่โด่งดัง มีจุดผิดสังเกตว่าเงาทอดตัวลงมาจากหลายๆทิศทาง แสดงว่าน่าจะเป็นการจัดฉากในสตูดิโอมากกว่า นอกจากนี้จากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์มีค่าเท่ากับ1 ใน 6 เท่านั้น หมายความว่าแม้แต่คนน้ำหนัก 300 กิโลก็ไม่น่าจะทำให้เกิดรอยเท้าที่ฝังตัวได้ลึกเช่นนี้บนผิวของดวงจันทร์ แม้จะเดินขึ้นบนกองขี้เถ้าก็ไม่น่าจะเกิดรอยลึกจนเห็นรายละเอียดชัดเจนขนาดนี้ และหากผิวของดวงจันทร์อ่อนนุ่มจนเกิดรอยเท้านี้ได้ ถ้าอย่างนั้นภาพถัดมาคือภาพยานอวกาศลงจอดก็ต้องผิดความจริง เนื่องจากพื้นผิวบริเวณเดียวกันกับรอยเท้าดังกล่าว แต่ยานลูน่าโมดูลซึ่งมีน้ำหนักกว่า 25,000 ปอนด์ถึงแม้จะล่อนลงอย่างนิ่มนวลอย่างไร แต่อย่างน้อยไอพ่นซึ่งเป็นแรงต้านที่รับน้ำหนักกว่า 25,000 ปอนด์นั้น น่าจะก่อให้เกิดหลุมเครเตอร์ขนาดใหญ่ พอประมาณหากพื้นผิวอ่อนนุ่ม อย่างที่อ้างว่าเกิดภาพรอยเท้าได้ แต่ภาพนี้กลับดูเหมือนว่ายานลูน่าโมดูลถูกวางไว้อย่างนุ่มนวลเหลือเกิน หากเทียบกับรอยเท้าของคนน้ำหนักเพียง 100 กิโลกรัม ที่ผ่านมานาซาและประชาคมวิทยาศาสตร์บางแห่ง พยายามตอบคำถามข้างต้น เพื่อแก้สารพัดข้อกล่าวหา มีสื่อและนักวิเคราะห์บางคนงัดเอากรณีแหกตาชาวโลก การเหยียบดวงจันทร์ดังกล่าวมาโจมตีนาซาอีก เมื่อจู่ๆนายเกรโฮทาโลมาโฆษกนาซาแถลงข่าวยอมรับเสียงอ่อยๆว่านาซาทำเทปแม่เหล็กตัวต้นฉบับที่บันทึกภาพภารกิจการสื่อสารอพอลโล 11 กับสถานีภาคพื้นดินหายหมดเกลี้ยง รวมถึงเทปที่ใช้บันทึกเหตุการณ์ขณะอาร์มสตรองพูดประโยคอมตะ ตอนสัมผัสพื้นดวงจันทร์ ที่ว่า One small step for man, one giant leap for mankind เทปดังกล่าวถูกทำหายทั้งๆที่เป็นเทปประวัติศาสตร์สำคัญของโลก ใครที่หวังจะเอาเทปต้นฉบับปฏิบัติการเหยียบดวงจันทร์มาพิสูจน์ ก็เป็นอันว่าจบเกม ไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้อีกต่อไป หลายคนตั้งข้อสงสัยไปต่างๆนานา บางคนไม่เชื่อว่าสหรัฐเคยไปดวงจันทร์จริง แต่บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเคยไป เพราะยังสามารถมองเห็นยานอพอลโล 11 จากกล้องโทรทัศน์ที่มีประสิทธิภาพสูงที่ยังสามารถมองเห็นได้จากโลก มีนักวิเคราะห์บางคนตั้งข้อสงสัยที่น่าคิดว่า อเมริกาอาจจะเคยไปดวงจันทร์จริง แต่ภาพที่เผยแพร่ออกสู่สายตาสาธารณชนน่าจะเป็นการจัดฉาก อเมริกาคงไม่ปล่อยข้อมูลที่ได้บนดวงจันทร์ที่ต้องใช้เงินมหาศาลในการสำรวจให้กับประเทศคู่แข่งที่ได้ประโยชน์โดยไม่ต้องลงทุน หรืออาจจะมีความลับบางอย่างที่นาซารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วและต้องการปกปิด จึงเตรียมเทปการลงจอดตั้งแต่ก่อนที่จะไปดวงจันทร์ ตอนนี้คุณสามารถสมัครเป็นแฟนพันธุ์แท้ช่องของเราเพื่อรับสิทธิพิเศษ พูดคุยปรึกษากับครีเอทีฟของเราเกี่ยวกับเคล็ดลับในการทำช่อง YouTube กดตรงคำว่าสมัครในช่องของเราได้เลย โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ